สวัสดีค่ะ ชื่อแซนดี้นะคะ จงกลกู้สุจริต คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ ชั้นปีที่ สาม ค่ะ หกสองศูนย์ห้าหกแปดหนึ่งห้าศูนย์สอง เรียนวิชาเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็ที่เลือกเรียนเนี่ย เพราะว่ามันเป็นวิชาบังคับค่ะของคณะ ก็ต้องเรียน แล้วก็ที่เลือกเรียน section นี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเหมือนมันเป็น section เดียวที่มันไม่ชนกับวิชาอะไรเลยของคณะ แล้วก็ของวิชาอื่นค่ะ ก็เลยเลือกเรียน section นี้ แล้วก็เหมือนมีเพื่อนแนะนำมาด้วยว่าเรียน section นี้ก็ได้อาจารย์ใจดีสอนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกก่อนเรียน มีเพื่อนพูดเยอะมาก ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง เราเราอ่ะก็กลัวมาตลอดว่าเรามาเจอแล้วเราจะไหวหรือเปล่า เราจะถอดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ การเรียนออนไลน์ในวิชานี้นะคะ เราเข้าทุกครั้งค่ะ ทุกครั้งเลยจริงๆ แล้วก็ถ้าให้คะแนนความตั้งใจเราให้เต็มร้อยเลย เพราะว่าแบบเราจดจดทุกครั้งที่อาจารย์สอนอะแล้วก็เราทำสรุปเองด้วยเอาไว้สอบ คือพอได้มาเรียนถึงปลายภาคใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าเรื่องที่เรียนในเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นอะมันสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการแบบไปแบบวิเคราะห์ข่าวอะไรอย่างนี้ที่แบบเวลานักข่าวเขาพูดกันว่าเศรษฐกิจไทยเจริญเติบโตเท่านี้เท่านี้คือเขาใช้ จี ดี พี หรือ nominal จี ดี พี อะไรอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งที่ใช้ได้มากที่สุดในชีวิตจริงก็คือการเปรียบเทียบค่าเสียโอกาสค่ะ
สมมติว่าเราเนี่ยจะต้องไป ฉีดวัคซีนโควิดนะคะ แต่วันนั้นเนี่ยเรามีเรามีเรียนวิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ สมมตินะคะ สมมติเรามีเรียนวิชานี้ด้วย เราก็เราก็วิเคราะห์เอาสมมติว่า อันนี้มันได้คิวเราแล้วนะแบบเราเราต้องรีบไปฉีดวัคซีนแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเรียน คือเราก็วิเคราะห์เปรียบเทียบสองอย่างว่า อันไหนมันได้เปรียบเสียเปรียบมากกว่ากัน ก็คือถ้าสมมติว่า เราไม่ไปฉีดวัคซีนแต่เราเลือกเรียนอย่างเงี้ย ก็คือเราอาจจะได้วัคซีนเดือนไหนอีกก็ไม่รู้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเลือกวัคซีนเนี่ยเรื่องเรียนเรามาเรียนเทปย้อนหลังเอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเปรียบเทียบค่าเสียโอกาสให้เพื่อนๆแบบเผื่อจะเข้าใจ
ความรู้สึก ก็คือวิชานี้อาจจะไม่ต้องเป็นวิชาบังคับก็ได้อาจจะเป็นวิชาเลือก เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่แบบรู้สึกว่าเรียนแล้วมันได้แบบมันไม่ suffer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แล้วแต่คน เพราะฉะนั้นแบบยิ่งยิ่งบางคนไม่ชอบเรื่องกราฟ ไม่ชอบเรื่องเลขอะไรแบบเนี้ยมาเรียนอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบเลย ก็คิดว่าไม่ควรเป็นวิชาบังคับ อาจจะให้เป็นวิชาเลือกอะไรอย่างนี้น่าจะดีกว่า คำแนะนำให้คนที่จะกำลังจะมาเรียน อี ซี สองหนึ่งศูนย์ นะคะ ก็คือลองเปิดใจก่อน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือจริงๆก็คือไม่อยากให้มี bias กับวิชานี้ก่อน คือแบบว่าถ้าเรามี bias กับวิชานี้แล้วใช่ไหมคะ เราเราจะรู้สึกว่าทำยังไงมันก็ไม่เข้าหัว มันจะแบบมันจะปล่อยเบลอไปหมดเลย เพราะฉะนั้นอย่าอย่ามี bias อย่ามีอคติกับวิชานี้ก่อน ลองแบบว่าลองเปิดใจก่อน แล้วก็แล้วก็ลองลองแบบลองทำความเข้าใจกับตัวเนื้อหาที่ได้เรียนก่อน แล้วก็ในการเรียนออนไลน์กับอาจารย์ใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าเรา เรา enjoy มากกับการเรียนกับอาจารย์เกรียงไกรคือคือถ้าสมมุติว่าเราไม่เข้าใจใช่ไหม อาจารย์จะมีคลิปใน YouTube ให้เราลองไปเปิดดู แบบให้เราไปย้อนไปย้อนฟัง หรือว่าคาบต่อไปถ้าอาจารย์ถามว่ามีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหม คือเราก็จะเป็นคนที่ถามอาจารย์เลยว่าอาจารย์คะแล้วแบบอันนี้อันนี้มันคืออะไร อันนี้อันนี้มันคืออะไรอะเรารู้สึกว่าการเรียนออนไลน์กับอาจารย์อะแบบเรารู้สึกดีมากแล้วเราเราไม่รู้สึก suffer ตัวเอง เราไม่รู้สึกกดดัน แล้วก็พวกสไลด์ PowerPoint อะไรอย่างเงี้ย คือมันมันก็ตรงกับที่อาจารย์สอนนะ แต่มันจะมีบางอย่าง เช่นกราฟที่อาจารย์จะเอามาอธิบายอีกทีหนึ่งในคาบอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้ใส่เข้าไปในตัว PowerPoint ก็ก็อยากให้แบบอยากให้ลองมาฟังที่อาจารย์สอนจริงๆ เพราะว่ามันมันเข้าใจมากกว่าการที่จะไปนั่งอ่านคนเดียว แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ฟังอาจารย์อธิบายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่อยากให้อาจารย์ทำให้เลยจริง ๆ ก็คือ เอ่อ คือช่วงหลังมาอาจารย์เริ่มทำให้แล้วแหละ คือการที่เขียนเขียนกราฟไปด้วยแบบสอนกราฟไปด้วยพร้อมกับอธิบายใช่ไหม แต่ว่าก่อนหน้านี้คืออาจารย์ไม่ได้ทำแบบไม่ได้เขียนอธิบายกราฟไปพร้อมๆกันอะเออมันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นกับการที่อาจารย์มาอธิบายกราฟอะไรอย่างเงี้ยก็ขอจบการรีวิววิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ในเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ